โอ้ย แต่เช้ามาบ่ทันได้แต่งฮอดหน้าอยู่ ลูกค้าเต็มมาโลด ฝนตกก็บ่หลับบ่นอน มายากนำช่างซาอยู่ ช่างซาก็ว่าสินอนแหน่จักหน่อยก็บ่ได้นอนซ้ำ แหม คิ้วก็บ่ทันได้เขียนตั้งแต่มาพู้น ปานนัดไว้เว้ย คือเขาเบิ่งไทม์ไลน์ช่างซาบ่ ลูกค้านี่ หึ เบิ่งไทม์ไลน์เฮาบ่ว่าเฮาเปิดกล้องเปิดอันอิหยังก็เขาเอิ้น เบิ่งในไอ้อิหยัง Google Map นั่นแหม เพราะว่ามาฮอดก็เป็นพากันหลั่งมาโลด หน้าก็บ่ทันได้แต่ง <laughs> คิ้วมันท่อกันหมดแล้วเนี่ย ลูกค้าหลาย ฝนตกกะมา เพิ่นว่าเฮ็ด นี่ มาเฮ็ดงานนี่เพิ่นหลายหลาย มา อันนี้ตัดไว้แล้วเด้อค่ะ เข้าทรง สิเย็บงานให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ เนี่ย ช่างซาตัดเป็นริ้วไว้แล้วเด้อนี่ อันนี้อันที่ว่าบากไว้นี่ก็คือเวลานั้นแหวกข้าง แหวกข้างนะคะ อันนี้คือเราตัดตามจำนวนที่เรามาร์กไว้แล้ว ความกว้างที่เหลือแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วช่างซาก็จะมาประกอบไงคะ นี่ไงคะ เว้าเอว เว้าอันนี้ อันนี้คือเราจะเข็มมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นแหวกข้างค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีแก้ทรงนะคะ อันนี้เราก็ตัดเอาความกว้างความอะไรไว้แล้วนะคะ มาค่ะ จะทำให้ดูค่ะ lifestyle by somsa จะมาทำงานให้ดูนะคะ นี่คือให้ก๊อปปี้หุ่นตัวนี้ค่ะ ที่ช่างซ่าตัดไซส์ใหญ่อะให้เข้าตัวนี้ คือประมาณว่า ตัวเองไซส์ S แล้วได้เบอร์ L มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่างซ่าจะประกอบให้ดูนะคะช่างซ่าตัดไว้แล้ว อันนี้คือก๊อปปี้ตัวนี้ อันพวกนี้ตัดชายเสร็จแล้วนะคะ ร้อยได้ก่อน บึ๊บนี่ บึ๊บมาค่ะ เห็นไหมคะ จะทำงานให้ดู จะทำงานให้ดู บึ๊บ นี่คือเราตัดแล้วนะคะ ประกอบแขน บึ๊บ จะประกอบแขนเสื้อให้ดูนะคะ ประกอบตัวเสื้อให้ดูนะคะ แขนเสื้อ มาร์คที่เรากำหนดไว้เลยนะคะ บึ๊บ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  เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ฝนตกค่ะ ฝนตก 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 แก้ทรงให้พนักงานนะคะ เนี่ยค่ะ ประกอบชิ้นแขน ฝั่งนี้ปึ๊บ ประกอบแขนนะคะ หลังจากที่เราตัดแบบเท่ากับที่เราจะเอาแล้วนะคะ งานแก้ไข DIY ค่ะ เข้ารูป ได้อะไรนะเขาเรียกอะ ใส่ไซส์ S แต่ได้เบอร์ L มาค่ะ ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง เนี่ย somsa เฮ็ดงานให้เพิ่นอยู่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อแขน ปึ๊บ นี่ พอต่อแขนเสร็จนะคะ กลับออกมา กลับออกมานะคะ กลับออกมาแล้วเราก็ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้คือที่แหวกข้างค่ะ มาฝั่งนี้ปึ๊บ แล้วทีนี้เราจะมาเย็บไอ้นี่นะคะ เย็บแหวกเย็บ